สวัสดีครับ ทีมน้อยดำซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้ก็พากันมาเฮ็ดทางนะ เฮ็ดทางก่อนสิแล่นดินนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทราย มันเป็นดินปุ๋ยนะครับ มันมีแต่พ้อดินทรายส่วนหลายนะ อยู่กับซุปเปอร์เอ็ม SK 140 คือเก่านะครับ อยู่กับทีมงานนะ นี่ก็ได้จกดิน ดินปนหินนะครับ มาเฮ็ดทางนะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ มื้อนี้ก็แล่นมาได้ เมื่อคืนก็ได้ใส่รถลากเข้ามาครับ ทางนี้เลย ทางข้างหน้าเขาเจ้านะครับ อันนี้ก็เลยได้เฮ็ดทาง เพื่อเฮ็ดให้การแล่นง่ายนะครับ บ่ติด สำบายรถไถเนาะ สำบายรถไถ พากันเบิ่งนะครับ พากันเบิ่งกัน ซอยกัน เริ่มเฮ็ดทางมาก็จกมาแต่ฝั่งพุ้นนะครับ จกมาแต่คันสีเขียวพุ้นล่ะ ฝั่งทางทิศตะวันตกครับ จกมาแต่ฝั่ง แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนแล่นรถนะครับ อันนี้ก็แล่นเป็นรอบเร็วแหน่จักหน่อยนะครับ รอบ 8 รอบ 8 ท้องถนน แต่ว่าก็มาแล่นใช้เทคนิคแล่นคือกัน ส่วนมากที่ผมไปจกไสเนาะ จกอยู่บ้านทางใดมันก็เป็นแต่ดินทรายนะครับ มันก็เลยได้หาดินหน้าสองหรือว่าดินฮองหินนะครับ ปู หรือว่าดินโพนจั่งซี้ ถ้าได้ดินโพนมาปูมันก็ง่ายนะครับ ดินโพน ดินฮองหินแหน่ ดินฮองหินนี่ก็จกเลิกไปแหน่นะครับ เนี่ย ก็อาจจะพากันเฮ็ดทางแล้วนะครับ แล้วจั่งสิกินข้าว มีคนยืนบอกกันนะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดไปตามใจเจ้าของ อันนี้ก็มีคนบอก เดี๋ยวตัดไปเบิ่งตอนใกล้สิแล้วเลยนะครับ เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ในการเฮ็ดทาง แต่ทางมันปุ้ย มันก็เลียนง่ายนะครับ ขับรถก็บ่ได้นั่นกัน ง่ายใส่เขาใส่หยังก็ เป็นจั่งใดก็ว่ากันบ่ได้ครับ ครับ ก็สิแล้วแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิพากันแล่น ก็สิประมาณ 150 160 เที่ยวนะครับ ในหน้างาน ให้เว้าเรื่อง ได้ค่าเที่ยวหลายปานใดก็ยังบ่ทันได้เว้ากันนะครับ เดี๋ยวก็จะที่อธิบายทีหลังนะครับ ในการเว้าเรื่องค่าเที่ยวนะครับ แล่นใกล้แล่นไกลได้จักบาทนะครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าพู้นละ ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ ในการได้ค่าเที่ยวน้อยหลายปานใดหรือเท่าใดเนาะ ก็สิเว้าสู่กันฟังนะครับ ก็ผมก็ไปเบิ่งหลายๆ คลิปมานะครับ เขาเจ้าก็อธิบาย แนวใดหรือจั่งใดนะครับ ผมก็พอได้เข้าใจในเขาเจ้าอธิบายมานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ คลิปนะครับ ที่ผมไปเบิ่งนะครับ แต่ผมก็บ่ทันได้เห็นนะครับ ผมก็มีไอดอลนะครับ เป็นพี่ท็อปแท็บนะครับ พี่ท็อปแท็บนะครับ เป็นไอดอลของผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็เริ่มเฮ็ดมาก็มีเพิ่นนะครับ ก็เบิ่งคลิปเพิ่นนะครับ ในการนะครับ เป็นไอดอลนะครับ อันนี้ผมก็เลยได้เป็นนะครับ ก็เลยได้มีรถเป็นของเจ้าของนะครับ เป็นคันเขียวนะครับ ก็คันแรก เป็นเจ้าเขียวนะครับ เป็นเขียวนี่ละ เพราะมันตรงกับทางในชื่อรถนะครับ ก็เลยได้เอิ้นแนวนี้นะครับ เป็นนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดกับข้าวนะครับ เฮ็ดกับข้าวอยู่นะครับ แต่อีกรถคันหนึ่งก็ไปในบ้านนะครับ บ่ทันเข้ามา ทาน คือว่าพาเฮ็ด มา นี่ในการ ต้องเข้าใจในการทีมงานครับ บ่ต้องเจ้าของสิฟ้าวผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้นะครับ ก็ต้องท่าหมู่คือเก่านะครับ สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ต้องท่าหมู่นะครับ โอ้ เฮ็ดแล้ว บ่ได้ว่ามีแต่ของฟ้าว ก็ต้องใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นนำหมู่ นำเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็มีแต่รุ่น 30 ขึ้นเบิดนะครับ มีผมอายุน้อยกว่าหมู่ 22 นะครับ ในทีมงานเนาะ ก็เป็นเฒ่าแก่อายุ 60 กว่า เพิ่นกำลังเกษียณ ก็มีคนขับรถไถก็ 59 นะครับ 59 58 นะครับ ก็มีหลายคนนะครับ บ่แม่นว่ามีแต่ในเจ้าของผู้เดียว ถ้ามีแต่เจ้าของอายุไล่เลี่ยกันก็พอนั้นได้นะครับ แต่ว่านี่อายุก็บ่แม่นว่าอันนั้นเนาะ ผมน่ะอายุน้อยที่สุดแล้วล่ะในทีมงาน อันนี้ก็คนขับแมคโครก็ 44 นะครับ รถไถ 49 นะครับ แต่รถผู้ใส่เสื้อสีชมพูนี่ก็ 48 นะครับ เป็นตัวเดียวกันกับผม แต่ว่าเครื่องเป็น 5 นะครับ เป็นสี่สูบนะครับ เป็นเนาะ เป็นสี่สูบนี่แหละ ในการเบิ่งกันเอาครับ เพราะว่าอายุน้อย เฮาสิไปเถียงอายุผู้หลายก็บ่แม่นนะครับเนาะ ต้องเป็นแบบผู้น้อยก็ต้องฟังผู้ใหญ่นะครับ ในบางอย่างเฮาก็เป็นฮู้ของเฮาอยู่ แต่ว่าเฮาก็รับฟังเขาเจ้า อดเอาในการเป็นผู้น้อยคือฮู้นี่แหละ นั่นนะครับ เดี๋ยวเรื่องค่าเที่ยวค่าหยัง เดี๋ยวผมก็สิมาเว้าในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิไปกินข้าว เดี๋ยวสิไปกินข้าว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคือเก่านะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามทีมน้อยดำซิ่งดินด่วนให้เด้อครับ